เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์นะคะของ Tech Deutsch B eins B zwei Pflege ข้างอยู่หน้าหลังสุดเลยนะคะคำศัพท์คำแรกมันจะเป็น abdomen เป็น das Abdomen das Abdomen Mehrzahl ก็เติม s ธรรมดาเลยนะคะ ก็เป็น abdomens ก็แปลว่าท้องหรือหน้าท้องนะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง Der Patient hat ein akutes Abdomen. Der Patient hat ein akutes Abdomen. ก็แปลว่าผู้ป่วยนะคะ หรือคนไข้มีอาการท้องอืดเฉียบพลัน มีอาการเกี่ยวกับหน้าท้องเนี่ยเฉียบพลันเลย แปลว่าเฉียบพลัน ฉับพลัน ก็เหมือนกับในภาษาอังกฤษเลยนะคะ acute acute ที่แปลว่าเฉียบพลัน ฉับพลัน มันเป็น adjective เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องผันตามประเภทของคำนามด้วยเนาะ ก็เลยกลายเป็น ein akutes Abdomen ก็คือมีอาการที่ช่องท้องอย่างเฉียบพลัน Der Patient hat ein akutes Abdomen. ผู้ป่วยคนไข้นะคะ มีอาการที่ช่องท้องเนี่ยอย่างเฉียบพลันเลย นอกจากนี้นะคะ เราอาจจะได้ยินคำว่า abdomina abdomina ก็คือเกี่ยวกับช่องท้องนะคะ ทางช่องท้องหน้าท้อง คำศัพท์ต่อไปนะคะ die Abdomensono die Abdomensono Mehrzahl นะคะ ก็สามารถเติม s ได้เลยกลายเป็น Abdomen Sonos อีกครั้งนะคะ die Abdomen Sono Abdomen Sonos แปลว่า การทำอัลตราซาวด์ช่องท้อง การทำอัลตราซาวด์ช่องท้อง หรือเราอาจจะใช้คำศัพท์ที่ว่า die Abdomen Sonographie die Abdomen Sonographie Plural นะคะ ก็กลายเป็น Abdomen Sonographien Abdomen Sonographien ก็คือการอุลตราซาวด์ช่องท้อง อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ Wir machen jetzt eine Abdomen Sono. Wir machen jetzt eine Abdomen Sono. พวกเรากำลังจะทำการอัลตราซาวด์ช่องท้องตอนนี้นะคะ We are going to do an abdominal ultrasound now. ตอนนี้พวกเรากำลังจะทำการอัลตราซาวด์ช่องท้องนะคะ คำศัพท์ต่อไปนะคะก็คือ das Abendbrot das Abendbrot คำนี้นะคะไม่มีในรูปของ plural นะคะ มันก็แปลว่าอาหารมื้อเย็น หรืออาหารตอนเย็นนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นอาหารมื้อเย็นที่มีขนมปังก็ได้เนาะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ Wie möchten Sie Ihr Abendbrot? Wie möchten Sie Ihr Abendbrot? คุณต้องการอาหารมื้อเย็นของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรคะ How would you like your dinner? How would you like your evening meal? คุณต้องการอาหารเย็นของคุณเป็นอย่างไรคะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ Das Abführmittel Das Abführmittel ยาระบาย Das Abführmittel ก็คือ laxative ในภาษาอังกฤษนะคะ laxative ก็คือยาระบายเนาะ Das Abführmittel ก็คือยาระบายค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ Benötigen Sie ein Abführmittel? Benötigen Sie ein Abführmittel? คุณต้องการยาระบายไหมคะ คุณต้องการยาระบายไหมคะ Do you need a laxative? Do you need a laxative? คุณต้องการยาระบายไหมคะ Benötigen Sie ein Abführmittel? คำศัพท์ต่อไปนะคะคำว่า abrechnen abrechnen แปลว่า หักเงินหรือชำระเงิน abrechnen แปลว่าหักเงินหรือชำระเงินนะคะ ตัวอย่างอย่างเช่น Wie müssen wir diese Behandlung abrechnen? Wie ก็แปลว่าอย่างไรนะคะ Müssen wir พวกเราจำเป็นที่จะต้อง diese Behandlung การรักษา abrechnen diese Behandlung abrechnen พวกเรานะคะจำเป็นที่จะต้องชำระเงินหรือหักเงินเกี่ยวกับการรักษานี้อย่างไรคะคำศัพท์ต่อไปนะคะคำว่า die Abrechnung Abrechnungen die Abrechnung Abrechnungen แปลว่า ใบชำระหนี้หรือใบกำกับสินค้า die Abrechnung Abrechnungen ใบชำระหนี้หรือใบกำกับสินค้านะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง ตัวอย่างนะคะ ก็จะพูดได้ว่า Wir machen noch die Abrechnung für das letzte Quartal. Wir machen die Abrechnung ตรงนี้นะคะก็จะแปลว่าพวกเราทำบัญชี พวกเรายังต้องทำบัญชี für das letzte Quartal สำหรับไตรมาสสุดท้าย คำนามนะคะกับคำกริยาที่มันมาด้วยกันเนาะ die Abrechnung machen die Abrechnung machen จะแปลว่าทำบัญชี ถ้าคำว่า die Abrechnung เดี่ยวๆนะคะ มันจะแปลว่าใบแจ้งหนี้ การหักชำระเงินก็ได้นะคะ พอมันมารวมกับคำว่า machen ที่เป็นคำกริยา มันแปลว่าทำบัญชีนะคะ ก็คือ Buchhaltung ก็คือการทำบัญชีเนาะ คำศัพท์ต่อไปนะคะคำว่า abschließen abschließen จะแปลว่า ปิดล็อก จบหรือสำเร็จ abschließen แปลว่า ปิดล็อก จบหรือสำเร็จนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างในกรณีของบริบทของ Pflege นะคะ ก็อย่างเช่น Schließen Sie das Zimmer bitte ab. Schließen Sie das Zimmer bitte ab. คุณล็อกห้องไหม คุณล็อกห้องไหมนะคะ หรือตัวอย่างที่สองนะคะ Der Arzneischrank ist abgeschlossen. Der Arzneischrank ist abgeschlossen. ตู้ยานะคะก็ปิดอยู่นะ ตู้ยาเนี่ยถูกล็อกอยู่นะ ถูกปิดอยู่นะ คำศัพท์ต่อไปนะคะคำว่า absolvieren absolvieren แปลว่า จบการศึกษาสำเร็จการศึกษา อย่างเช่นตัวอย่าง Ich habe noch eine Zusatzausbildung zur Diabetologin absolviert. Ich habe noch eine Zusatzausbildung zur Diabetologin absolviert. ฉันได้สำเร็จการฝึกอบรม หรือฉันได้สำเร็จการศึกษาเพิ่มเติม ในฐานะหมอโรคเบาหวาน หรือแพทย์โรคเบาหวาน คำศัพท์ต่อไปนะคะ Der Abteilungsleiter Der Abteilungsleiter แปลว่า หัวหน้าแผนก หัวหน้าสาขาตัวอย่างเช่น Der Abteilungsleiter möchte dich sprechen. Der Abteilungsleiter möchte dich sprechen. หัวหน้าแผนกนะคะ ต้องการพูดกับคุณนะ หัวหน้าแผนกต้องการจะพูดกับคุณนะ Der Abteilungsleiter möchte dich sprechen. The department manager would like to talk to you. Oder the department manager would like to speak with you. ถ้าเป็นหัวหน้าแผนกผู้หญิง หรือหัวหน้าภาค หัวหน้าสาขาผู้หญิงนะคะ เราก็จะเปลี่ยนคำนามนำหน้านามนิดนึงค่ะ ก็เป็น die นะคะ Die Abteilungsleiterin Die Abteilungsleiterin หรือถ้าเป็น plural นะคะ ก็เติม nen ลงไปกลายเป็น Abteilungsleiterinnen ตัวอย่างนะคะ Ich habe einen Termin bei der Abteilungsleiterin. Ich habe einen Termin ฉันมีนัดหมายนะคะ bei der Abteilungsleiterin กับหัวหน้าแผนกผู้หญิง คำศัพท์ต่อไปค่ะคำว่า abziehen abziehen ดึงออกถอดออก abziehen ดึงออกถอดออก อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ Kannst du noch die Kissen abziehen? Kannst du noch die Kissen abziehen? คุณสามารถช่วยดึงหมอนออกได้ไหมถอดถอดหมอนออกได้ไหมคะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ die Achsel die Achsel หรือ Achseln Achsel แปลว่าจักแร้นะคะ หรือ armpit ก็คือจักแร้เนาะ Seit gestern juckt es in meiner Achsel. Seit gestern juckt es in meiner Achseln. Seit gestern ตั้งแต่เมื่อวานนี้ Juckt es มันก็คันนะคะ in meiner Achsel ข้างใต้จักแร้ก็คือข้างใต้จักแร้ของฉันเนี่ยมันคันตั้งแต่เมื่อวานนี้นะ Seit gestern juckt es in meiner Achsel.